ไปเมื่อวานนะครับกับนโยบาย
พรรคเบอร์สิบเอ็ด
ถ่ายรูป
ครับ
นี่หัวหน้าพรรคมาเองหัวหน้าพรรคมาเอง ใครจะถ่ายรูปกับพลเอกรังสีถ่ายได้
ได้แล้ว
ลมยักษ์แน่นอนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยพิจารณาพรรคเศรษฐกิจด้วยนะครับ เขตเบอร์สองพรรคเบอร์สอง
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสามพราน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพุทธเขาเอ็มธนาศักดิ์นะครับขอบคุณครับ ชอบนโยบายท่านครับขอบคุณครับพี่แสงจันทร์จันโตครับ
พรรคเบอร์สิบเอ็ดพลเอกรังสีนี่พลเอกรังสีนี่หัวหน้าพรรคมาเองนะครับ
ขอบคุณครับที่เอาใจช่วยครับ ครับและนี่คือผู้สมัครในเขตนี้นะครับ
พี่สวัสดีครับคุณพี่อยู่ครับ
ศรีสะเกษเขตห้ามีลงนะครับมีนะครับท่านสามารถเช็คได้ที่สำนักงานเขตนะครับว่าผู้สมัครท่านได้เบอร์อะไรนะครับ บัตรสีเขียวนะครับของผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตแล้วก็บัตรสีชมพูนะครับเบอร์สิบเอ็ดเศรษฐกิจนะครับ
เจ้ากำมารอ คนเดียวที่กล้าเรียกเซ็นว่าไอ้สมเด็จนะครับ นักการเมืองส่วนใหญ่เรียกสมเด็จนะครับ นะ พลเอกรังสีหัวหน้าพรรคเนี่ยบอกว่าไอ้คุณเซนนะครับ เป็นเจ้ากำมารอนะ บอกว่าถ้าเข้าไปคนเดียวจะทำอะไรไม่ได้เราคงเห็นแล้วว่า
ช่วยพิจารณาด้วย
หลายๆคนที่เข้าไปคนเดียวก็ไปเป็นตัวตลกในสภาไปขอ
สวัสดีครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้เราต้องการเข้าไป
ขออะไรอย่างได้ไหมครับ เอาปืนไปยิงหัวไอ้คุณเดช
ครับ
เอาแม่งให้อยู่เลย
ครับครับ ไม่ไม่มีเรามีวิธีจัดการนะฮะ
ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมัน กลัววันที่เจ็ดที่แปดกุมภาพันธ์มันไม่ได้กลัววันที่เจ็ดที่แปดแม่งยิงเข้ามาก็เลิก
จริง
เนี่ยกลัวตรงเนี้ยกลัวมันไม่ได้เลือกตั้งไง
ช่วยพิจารณา
เพราะฉะนั้นสรุปแม่งไปยันบรรนูนเลย พนมเปญเลยเลือกท่านแน่นอนครับ